ได้หยังกินข้าวเนาะครับ
ดีค่ะกินข้าวกับตำบักหุ่ง
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแซ่บปะครับ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
กินก้อนหมูออกหลังหมูแซ่บบ่แซ่บกับเหงาเด้อพี่น้อง
อ๋อ แม่นอได้หยังกินแน่นี่ ได้
ทอดปลามูนปลาซี่
ไปสังเกต อ๋อปลามูนอ๋อตำป่นครับตำบักหุ่งปลามูนปลาซี่มะนาวครับ นี่ครับพอเสมมันกินแซ่บๆเลยครับ แซ่บบ่ครับ
แซ่บแซ่บหลายแซ่บหลายครับ
มันบอกว่าพี่กินยามัน
กินข้าวแล้วครับ
ครับเชิญ FC มากินข้าวนำเด้อครับ
ปวดบ่นี่
นี่ มื้อนี้เจ้า มื้อนี้เจ้าสั่งไปใส่ครับ พอเสมครับมื้อนี้พอเสมจะเอาสั่งไปใส่ครับ มื้อนี้จะเอาสั่งไปใส่เนาะ
มื้อนี้เอาสามมาต้อนรับนักท่องเที่ยวมาสวนสัตว์
สวนสัตว์บ่ครับ
แม่หัวหน้าสวนสัตว์บอกให้เด็กหน่อยมาร่วมโต๊ะกันเพื่อให้นักท่องเที่ยวเพิ่นได้เบิ่ง
ครับ นี่ครับมา เฮามาเบิ่งเดอะแก๊งกันเด้อครับ เดอะแก๊ง อ้าว พี่เขียวโมเมไม่ได้มาหรอพี่เขียว นี่คือน้องอุ้มบุญนะครับ นี่ ผูกไว้นอกนะครับ อุ้มบุญ มาเนี่ยมา มาเนี่ยมาเนี่ย นี่มา สาวแก้มป่องของเราโอ้ยเอาหางฟาดแล้วครับโอ้ย อุ้มบุญเอาหางฟาดครับอุ้มบุญ <laughs> มา มา ทำอะไร โอ้โหมาดมแต่ขานะครับ นี่คือน้องเลือดรักไผ่เลือดรักครับ ไผ่เลือดรักกับพ่อตึงครับ น้องอ้นไม่อยู่นั่นคือพายดาวมงคลนะครับ ทำอะไรครับกินเหล็กครับโอ้โหเขาว่าฟันเขาแข็งแรงครับกินเหล็กแล้วครับ กับพ่อเขียวครับ พ่อเขียวคือว่าพังมอเม เดี๋ยวเราไปดูพังปีใหม่กันนะครับ ไปดูกันเลย ครับเป็นไรครับนี่ครับเป็นไรวิ่งไปวิ่งมาวนกระวนกวายไปมา พังโมเม่ กระวนกวายไปมาแล้วครับ ดูนะครับไปดูกันนะ พังปีใหม่โอ้โห ดูเขาเป็นไรครับนี่ ทำไมอยู่นิ่งไม่เป็นครับ อยู่นิ่งไม่เป็นเลยโม ปีใหม่ เดินไปเดินมา ถ้าเป็นสีจันก็จะเดินวนไปวนมาครับ นี่คือพังไม่เป็นครับ เป็นกันยืนยกหัวอยู่นั่นแหละครับ ไอ้เป้งของเราแม่ของเรามาคุณนะครับ ดูสิครับยืนยกหัว โอ้ย ทำไมต้องยกหัว ความคือสัญชาตญาณของเขาครับ ยืนโยกครับ คนละแนวครับ สุดยอดเลยครับคนละแนวครับสุดยอดเลยครับ ไม่รู้ก็พากันไปไหนครับ พาขึ้นรถไปไหนครับ เดี๋ยวไปถามพระเลินดูนะครับ เดี๋ยวไปถามพระเลินดู นี่พ่อปีใหม่เอาพ่อตื่นพาเลิศรักไปแล้วครับ นี่พ่อปีใหม่พาปีใหม่ไปแล้วครับ
บ้านนะครับอิ่มแล้วครับ
กลับบ้านแล้วอิ่มแล้ว ฝากท้องอยู่บ้านดาวมงคลนะครับ
รถแล้วก่อนหน้านี้ 2-3 คัน
เดี๋ยวเรามาดูดาวมงคลกันนะครับ
คือว่าเผื่ออนาคตเดอะแก๊งของเรา
จะได้
จะได้ขึ้นรถไปไม่รู้แหละตังค์มีไม่มีไม่รู้แหละติดหนี้ผมจะขายนานะ
ดูไว้ก่อน
ผมจะขายนาแม่ดาว
อื
เออ
ม
หน้าทงไงไม่ถอยนี่เด้ ขายหน้าทงไงไม่ถอยเนี่ย
ครับผม
ผมจะว่าเปิดน้ำใส่หน้าหนองแน่
ก็ณตอนนี้
ไงดอกคัน
เปิดน้ำใส่หน้าหนองแน่
ก่อนหน้านี้นะคนเขียว
ครับผม
ผมไปเอารถของดาว
นี่ครับคอนเสิร์ตก็อะไร
FC หลายท่านก็ได้ไปดูไลฟ์สดของ
คอนเสิร์ตมาแล้วครับ
เสือนะครับ
ครับผมเมื่อกี้ครับ
คอนเสิร์ตมาแล้วครับ
ไม่ขึ้น
เอาลงมาแล้วมันขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นครับแล้วก็จะเปลี่ยนแผนใหม่ครับตอนนี้
ต่อไปนี้ก็จะเหลือแค่ดาวเชือกเดียวครับเพราะว่า พอปีใหม่เอาปีใหม่ไปแล้วครับแล้วเอาเลิศรักไปแล้วครับพอเลิศรัก เอาเลิศรักไปแล้วครับ
เตรียมความพร้อมไปเป็นหูเป็นตาให้กันนะครับตอนนี้ครับก็
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ไปเที่ยว FC จากฮ่องกง
ไปเที่ยว
ดาวเสียงมาเร็ว
สวัสดีนะครับ FC จากฮ่องกงนะครับ โมเมอยู่กับใครล่ะ
ไปเที่ยว
ก็
โมเมอยู่กับใครอยู่กับโซ่เหรอ
เดี๋ยวฝากให้แม่แล้วครับก็ให้แม่โยนย่าให้ครับ โยนย่าให้ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณมากเลยครับพ่อรถผม
โมเมอยู่ใครครับโมเมอะ
แล้วพี่นวลดาวเป็น
อยู่กับโซ่ ใช่ปะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีครับพี่แสบน้อยครับ
เนี่ยครับควันโมเมครับควันเขียวครับ
จัดเลยเพราะเลย
นี่คือรถควันเสือครับ
น้องเสือที่จะถอยป้ายแดงใช่ไหมครับตอนนี้ยังไม่ทราบครับตอนนี้ครับยังไม่ทราบ
ไหน ว่ายังไงนะ
ว่าจะถอยป้ายแดงนะครับว่า
โอ้ย ให้ FC ถูกหวยก่อน
อุ้ยทั้งหมวกทั้งขา
ยังไม่ทราบครับตอนนี้
แต่ยังมาผมจะไป
ส่ง
ควันเสือไม่ออกมาจากรถครับเดี๋ยว
ขายนา
จานเอ็ม หายหน้าไปเลยครับจานเอ็มนี่ครับจานเอ็มครับตอนนี้
ไม่หายแล้วครับ หายได้ไงนั่งยังน่ารักเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีความเกี่ยวครับผมสวัสดีนะครับ FC จากฮ่องกงครับสวัสดีและสวัสดีอีกนะครับ
นี่ครับดูดาวมังคนนะครับ
นี้ความจะได้ไลฟ์สดต่อนะครับ
ดาวจะ ได้กินอะไรเนาะดาวนี่
อันนี้ควันเขียว
พ่อดาวไม่เอายาวให้ดาวเลยพ่อดาว
ครับผม
ของควันเสือนะ
ครับ
ความคิดนี้เป็นของควันเสือนะ ไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรนะ ไม่รู้ว่าคนไหนบ้ารถหรือว่า พากันเป็นบ้าไปหมดแล้ว
ครับ ก็มีไว้ใช้ว่าครับ
รอ FC ถูกหวยถูกหวยสักที
ก็มาเรื่อยๆครับ มาหาน้องดาวเรื่อยๆครับ
ไปเล่นกันนะครับไปดูกันครับไปเล่นกัน
สวัสดีครับจาก
วันนี้จะพาไปเล่น
เอ็มครับ
ที่ไหนครับ
จานเอ็มเดี๋ยวนี้ FC บอก
สวัสดีจ้าครับ
วันนี้
จานเอ็ม
เขาจะพาไปไหนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ซีทุกคนนะครับ
FC จากต่างประเทศนะครับสวัสด
และท่านผู้ชีมทุกคนนะครับ
โมเมไม่ได้แสดงเลยครับแสดงครับแสดงมาแล้วครับ
ที่ยังไม่รู้จัก เดี๋ยว
ให้ความเสือป้ายแดงเลยควานเขียวครับผม
ชักมันอยู่ชักมันอยู่
จักรมันหยอจักรมันอยู่
ขอฝากช่องนะครับ
จักรมันยอไม่ใช่จักรมันอยู่
<laughs> ช่อง ชักมันโย
เจ้าเอ้ยไปกินสีแป้งออกแล้วก็เอาไปใหญ่
เดี๋ยวก่อนขอฝากช่องครับ
รออะไรต่อครับท่าน
เดี๋ยว FC ที่ยังไม่รู้จักครับ
ไลฟ์สดก่อน ครับผม
เดี๋ยว
ฝาก
จะได้กินข้าวก่อน
ติดตามช่องพังศรีจันทร์คนสวยเลยนะครับ
น้องพันเจอกินข้าว
จานเอ็มเจ้าถือโทรศัพท์มันก็คือแน่นั่น
ครับ
โอ
ผมถือมั้น
ยตายพอกเว้ย
เตอลื้อเดี๋ยวเตอลื้อถือนั่นสิ
ถือดีๆจะเพียง FC เขามึงงูเรื่องอยู่ที่นั่น
นี่ครับ มาแล้วนี่ครับเดี๋ยว
ดูเรื่องครับ
ไล่สดพร้อม
สัมภาษณ์เลย
ครับ
โอ้ย
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมครับคุณพาไป
ตายกูบันใส่แต่ผม
สวัสดีครับผมนะ
เที่ยวนะครับนี่
ใส่มึง
เออเขาอยากไปดูรถก็เลยไปกับเขา
โอนไปโอนมา
ตะเลินบ
อยู่
โอ
อกว่าเป็นแผน
ครับตอนนี้
สิ
ของค้วานเสือนะไม่ใช่แผนของพ่อดาวนะ
เขาซื้อแล้วโทรไปตะกี้เขาซื้อแล้ว
เลิกครับ
ขั้นนั้นนะ
เออมันถือยังวะ
ที่ว่ารถอัน
เอา
ข้างล่างน่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วเหรอครับ
เขาไปยังก่อน
ว่างหันเอง
เอาก็ไปเบิ่งขั้นอื่นตัว
อ๋อกับเบิร์ดคันเก่าเลย
นี่ครับครอบครัวดาวมงคลนะครับ
ฮะ
เอายังไงโอ้
เฮากับไปเบิงแลนเบิงตัว
ก็ไปดูไว้ ครับไปดูไว้ไม่เป็นไร
ยังไม่ได้สายเสกครับ
เอาตอนนี้เขาของที่ลงนี่
ตามไม่กล้าครับ
ตั้งหลายหลายอย่าง
โอ้
ไป
นี่ครับครอบครัวดาวมงคลครับ
นี่บุรีรัมย์สุรินทร์
เห็นแม่วอนน้อง
ไปเที่ยวทั่ว
น้องอะไร
โอ้
ยังไงความคิดของคุณว่ายังไงเอา
น้องเฟิร์น น้องฟาง
ตกลงให้มันแน่
แล้วพ่อเดินครับ
คือเราจะไปแบบไหน
อ๋อ
ไป
ไม่
คอนเสิร์ตก็มาด้วยครับ
ไปดูรถงั้นผมจะพาไปดูอีกร้านนึง
มันมีหลายร้านไปดูเล่นๆไป
มันมีหลายร้าน
ได้ครับไปดู แล้วก็
ร้าน
อย่างนี้
คอนเสิร์ตเราก็มาด้วยครับคอนเสิร์ต
เดี๋ยวผมบอกพาไปที่บ้านบิงบ้านตะลืมน่ะ
เขาจะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็เราไปที่
ไปไหนเนาะ
สตึกที่บุรีรัมย์ที่สุรินทร์แถวๆละแวกแถวเรารถเนี่ยมันไม่อดหรอกว่ามีตังค์ไหมคุณมีตังค์ไหม
เออ แมน ไม่ผมไม่มีแต่มันถูกมากจน
งาม
เพราะเขาเอาไปแล้ว
เอาไปเร็ว
เขาแจ็คไหม
ร้านใดร้านใด
เขาแจ็คกันนะ
600,000 หนึ่งเนี่ย
ร้านใด
600,000
อิหยัง
งาม
7 เมตรโอ้โหรถ้ตัวใหม่อยู่
โอ ยเห็นตัวตาใช่ปะ
อ๋อ พอเลยจะ
รถตัวใหม่
ใช่ว่ามากอยู่ไหม
ซื้อรถ 10 ล้อครับ
กันนี่เขาเรียกอันนั้นเดี๋ยวผมให้ดูลูก
เออยังไม่หาซิป
อ๋อ
เอกา
10 ล้อที่ว่า
เย็บป้า
โอ้เป็น50
แต่อันนี้ยังไม่มีกระบะนะครับ
ครับ
ก็กินไปเยอะอ่ะ
ฝากไปกันเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะแวะ
อันนี้ก็
ไปหาหลวงตาแบบนึง
เดี๋ยวก็มีโอกาสไปแล้วครับก็ไปเที่ยวกันไปดูไป
หลวงตาหาน้ำสร้างใหญ่สิ
มันจะเลยมูคนอยู่ไป
ตอนเดี๋ยวก็ไปเป็นกำลังใจให้เป็นหูเป็นตาให้นะครับ
มาดูกันนะครับ
ไปแล้วไปเบิ่ง
เป็น
ขอบคุณ
รถนะ
มืดนิดหน่อยนะครับ
ทุกๆกำลังใจนะครับ
โอ้ยพ่อเลิกลากออกเติม
คือจะมืดแท้เนาะวัดที่นี่
ทุกๆกำลังใจครับขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับเดี๋ยวขาเขียวต้องขออนุญาตออกจากไลฟ์สดนะครับ
ก่อน
เดี๋ยวจะเตรียมความพร้อมไปนะครับขอบคุณมากๆทุกๆกำลังใจครับสวัสดีนะครับ
ตั้งเกมเรียกมา
คุณเอาสมุดบัญชีคุณไปไหมถ้าคืนน่ะคุณฉี่มาเลย
นี่เดี๋ยวผมใส่เป็นลูก
มาดูกันนะครับ
โอ้ย
สามคนนั้นก็ทำอะไรกัน
โอ้จันเอมมันก็จบกันเรื่องราวกันตั้งเยอะแล้ว
จบเรื่องอะไรครับมีเรื่องอะไรบ้างครับ
โอ้โหคุณจะถ่ายแต่เบื้องหลังของผมนี่แหละ
มี อ๋อผมถ่ายเบื้องหน้าก็ได้ครับ
มันพอแล้วคุณพอจบไลฟ์สดแล้ว
นี่
<laughs> ยังไม่ถึงเวลาครับ
ดูด้วยกันดูด้วยกัน เออดูด้วยกัน
บอก
อ๋อฮิโน่อะ
แมนบอกอีสูเอื้อนหนึ่ง
แต่อันนี้เขาปล่อยเลยอันนี้ออกเลย
อ๋องั้นขอจบแค่นี้ก่อนนะ
อันนี้ปี
อันนี้ออกเลย
ครับขอ
อันนี้ปีเท่าไหร่
จบการไลฟ์สดแค่นี้ครับ
อันนี้ขายแต่นี่7 เมตร
เดี๋ยว เขาจะว่าเอา
อันนี้
อันนี้ปีเท่าไหร่
ครับขอขอบคุณครับ
โอ้โหแต่ว่าอันนี้เพราะว่าผมเบิ่งอันนี้แล้วก็